สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะทางช่องเองขอนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับ รถในยี่ห้อ Vespa นะครับซึ่งนะฮะรุ่นที่เห็นนะตอนนี้ก็คือเป็นรุ่น lx นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับในประเทศไทยของเรานะครับก็คือ Vespa lx นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ สีที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นสีเหลืองนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะทำมาทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับก็จะมีสีเหลืองนะครับสีฟ้าแล้วก็สีส้มนะครับนะฮะมี สาม สีนะครับโอเคครับสีที่นำมาให้กับทุกท่านได้ชมก็คือสีเหลืองนั่นเองนะครับเป็นรุ่นนี้ถือว่า เป็นการมอบความสดใสนะฮะเรื่องสีสันนะครับเนื่องจากว่าเป็นสีสวยงามเลยทีเดียวนะครับนะก็เป็นสีเหลืองนะครับมาดูที่เรื่องของตัวเครื่องยนต์นิดนึงนะฮะก็คือเครื่องยนต์นี้ทางเวสป้านะครับจะเรียกระบบเครื่องยนต์ว่าเป็นเครื่องยนต์ i-get นะครับขนาดของ ซี ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นั่นเองนะครับระบบการจ่ายน้ำมันนะครับเป็นระบบหัวฉีดนะครับเป็นเวสป้าระบบจ่ายน้ำมันคือหัวฉีดแล้วมีการระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเกี่ยวกับเรื่องระบบกลไกของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วในส่วนของโช้คฮะที่เราเห็นโช้คนี่คือเป็นโช้คอัพหลังนะครับเป็นโช้คเดี่ยวนะครับซึ่งปรับระดับการรองรับได้อยู่ที่ สี่ ระดับด้วยกันนะครับนะก็คือนี่คือโช้คหลังนะครับตัวโช้คหน้าครับดูโช้คหน้านิดหนึ่งครับตัวโช้คหน้าก็เป็นโช้คอัพแบบไฮดรอลิกนะครับแบบแขนเดี่ยวนะครับนี่ทำงานแบบสองทิศทางนะครับก็ถือว่า ก็เป็น สไตล์แล้วก็เป็น รูปลักษณ์ของตัวเวสป้านะครับซึ่งเป็นระบบโช้คแบบ ไฮดรอลิกแบบแขนนะครับโอเคครับนี่คือตัวเวสป้านะครับรุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับมาดูที่ระบบไฟครับทีนี้ตัวระบบไฟก็คือเป็นระบบไฟ แอล อี ดี นะครับซึ่งความสว่างชัดนี้ก็ ไม่น้อยหน้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็รูปทรงของไฟนะครับเป็นไฟทรงกลมนะครับ แล้วตัวไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรง เฟรมด้านหน้าหรือว่าฝาครอบด้านหน้านั่นเองครับซ้ายขวาครับดูความพรีเมียมดูความหรูหรานะครับซึ่งมีโลโก้เวสป้าอยู่ด้านหน้านะครับ นี่เลยครับ แล้วตรงนี้ก็คือบังแต่นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ โอเคครับมาที่ด้านหลังครับ ระบบไฟด้านหลังนะฮะก็จะเป็นตัวนี้เลยครับเป็นแบบหลอดนะครับ เป็นแบบหลอดแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็เป็นแบบหลอดเช่นกันครับแล้วก็มาที่ไฟ สองป้ายก็อยู่ด้านล่างนะฮะ โอเคครับผมมาที่ตัวท่อไอเสียครับตัวท่อไอเสียก็จะเป็นมีฝาครอบอยู่ตรงนี้ฮะ นี่เลย อันนี้ก็ เป็นด้านของฝั่งเครื่องยนต์ด้านขวานะครับ มาดูที่ตัวกุญแจนะครับ กุญแจก็จะมีกุญแจแบบสองลูกนะครับ นี่ฮะแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะมีกุญแจที่เอาไว้สำหรับในการ จูนอัพต่างๆ แล้วก็เป็นการรีเซ็ตนะฮะ แล้วก็กุญแจที่ใช้งานทั่วไปนะครับ โอเคครับ ถ้าเราจะเปิดกล่องเก็บของนะครับ ก็จะมีกล่องเก็บของด้านหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นสไตล์ของ Vespa นะครับ การเปิดนะฮะ ปึ้งนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ ก็จะเปิดออกมา ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่เลยนะฮะ แล้วก็ตรงกล่องเก็บของด้านหน้านะครับ ก็จะมีที่ชาร์จแบตแบบ คือสามารถเสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไป ใช้ตัวแปลงอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะฮะก็คือแบบง่ายมากเลยครับ พร้อมที่สำหรับในการรองรับ เครื่อง อิเล็กทรอนิกส์ในการชาร์จโทรศัพท์มือถือนะฮะ นี่คือแผ่นเพจนะครับ ฉลองครบรอบ สิบ ปีนะฮะตัว lx นะครับ นี่เลยครับ นี่เป็นแผ่นเพจเลยตรงนี้ แล้วก็ที่ ยาง ครอบด้านกลางนะครับ ก็จะมีโลโก้เอ่อมีคำว่า Vespa อยู่ด้วยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ให้ดูแบบ สีสันสวยงามนะครับ แล้วก็ดูความสดใสนะครับ มาที่ตัวกันตกนะครับ ที่จับของคนซ้อนท้ายนะฮะก็จะอยู่ นี้ฮะเป็นโครเมียมนะเป็นเหล็กโครงโครเมียม เปิดเบาะฮะวิธีการเปิดเบาะฮะต้องถอดกุญแจนะครับ ต้องถอดกุญแจแล้วมาเสียบนะครับ นี่ฮะที่เสียบเปิดเบาะนะครับ ปึ้งนะครับปลดล็อกขึ้นมา กล่องเก็บของด้านใต้เบาะนะครับ นี่เลย มาดู eco sticker นิดหนึ่งนะครับว่าเขาบอกความอัตราสิ้นเปลืองประมาณเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตรนั่นเองนะครับ และตัวของ Vespa นะครับ กล่องเก็บของนี้สามารถยกออกได้นะครับ ก็คือเป็นความพิเศษ ของ Vespa นะครับ ซึ่งกล่องเก็บของใต้เบาะนะครับ สามารถยกออกได้ง่าย ๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น สไตล์ของ Vespa โดยตรงนะครับ และนั่นนั่นใต้กล่องเก็บของนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องยนต์นะครับ ที่เราเห็น โอเคครับ แล้วก็ถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันก็จะอยู่ใต้เบาะนะครับ ฝาถังนะครับ เปิดดูนะฮะปึ้งนะครับนี่เลยนะครับ ในตัวนี้ก็คือมีสกรูนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ มันคืออะไรนะครับ นี่ฮะกล่องเก็บ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ มาส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ก็จะมีสองแบบนะก็คือแบบเข็มนะก็คือมาตรวัดความเร็ว แล้วก็ฟังก์ชันที่เป็นแบบดิจิตอลก็มีเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์นะฮะด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นระบบไฟเลี้ยวนะครับนี่แล้วก็ตัวไฟต่ำสูงนะครับ แล้วก็แตรนะครับฝั่งด้านขวาก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับในเรือนไมล์ฟังก์ชันเรือนไมล์ต่างๆแล้วก็ปุ่มสตาร์ทนั่นเองนะครับโอเคครับนี่คือ Vespa lx หนึ่งสองห้า รุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับซึ่งเป็นสีพิเศษเป็นการออกแบบในรูปลักษณ์สีสันเพื่อความสวยงามฮะมีสามสีฮะสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีส้มนั่นเองนะครับตัวล้อแม็กครับมาดูที่ล้อแม็กความสวยงามของล้อแม็กนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงฮะ ตัวล้อแม็กนี่เลยครับ เป็นก้านแบบคู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่ด้วยกันนะครับ นี่ฮะ ถ้าใครชอบสไตล์ การขับขี่ automatic นะครับแบบ คลาสสิกหรือว่าแบบความหรูหราความสวยงามนะครับ นี่เลยครับเป็น Vespa lx หนึ่งสองห้า นะฮะระบบเครื่องยนต์ i-get นะครับโอเคครับสีที่เรานำให้กับทุกท่านได้ชมกันก็คือเป็นสีเหลืองพาสเทลนะครับซึ่งเป็นสีอย่างที่แจ้งไปครับนะฮะก็คือรุ่นนี้มีสามสีนะครับแล้ววันนี้หากทุกท่านใดเข้ามาชมแล้วนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe และกันแล้วกันครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปนะครับจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ